بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับวิทยุเสียงสันตินะครับจากทุกๆช่องทาง อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับด้วยกับความเมตตานะครับด้วยกับ ความช่วยเหลือนะครับด้วยกับอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจึงทำให้เราเองได้มาพูดคุยนะครับตักเตือนแนะนำในเรื่องราวของศาสนานะครับผ่านช่องทางของวิทยุเสียงสันติตรงนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะพี่น้องเมื่อเราได้มาพบเจอกันนะครับเราเองเนี่ยต้องพูดคุยในเรื่องราวที่สำคัญนะครับในศาสนานะครับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเรานั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระนามนะครับอัสมาอุลลอฮ์อัลฮุสนานั่นเองพระนามต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สวยงามนะครับที่งดงามนะครับที่วิจิตรนั่นเองนะครับซึ่งพระนามที่เราพูดคุยนะพี่น้องเป็นพระนามที่ ได้มาจากในหนังสือของท่านเชคซาอิดอันกอตอนีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะที่ฉันได้รวบรวมนะครับเก้าสิบเก้าพระนามที่ได้มาจากอัลกุรอานและหะดีษนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเชคซาอิดอันกอตอนีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยก็ได้รวมไว้เก้าสิบเก้าพระนามนั่นเองนะครับซึ่งพระนามที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะพี่น้องนะครับเราเดินทางผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ พระนามในวันนี้เนี่ยเป็นพระนามที่หกสิบสองนะครับ พระนามที่หกสิบสองนะครับนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามนี้เนี่ยพี่น้องเป็นพระนามที่สำคัญนะและถูกกล่าวมากที่สุดเลยนะครับในอัลกุรอานนะครับเป็นพระนามที่สำคัญนะครับอย่างมากเลยและพระนามนี้เนี่ยไม่เหมือนกับพระนามอื่นๆนะพี่น้องนะครับไม่สามารถที่จะให้ความหมายนะครับของพระนามนี้เนี่ยเป็นการเฉพาะได้นะครับแต่เราต้องเรียกพระนามนี้เนี่ยเป็นเป็นตามชื่อที่มันมีมาเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งพระนามนี้นะครับท่านเชคได้บอกว่าเป็นพระนามที่หกสิบสองนะครับมีนามว่าอัลลอฮ์นั่นเองนะครับอัลลอฮุนะครับหรือว่าอัลลอฮ์นั่นเองนะครับซึ่งพระนามนี้เนี่ยพี่น้องเป็นพระนามที่สำคัญนะครับอย่างที่เราได้บอกว่าทุกคนเนี่ยพี่น้องรู้จักนะครับความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็จะกล่าวนะครับนามนี้ของอัลลอฮ์อยู่แล้วนะว่าอัลลอฮ์ก็คือพระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับเราจะไม่กล่าวนามอื่นๆนะพี่น้องก่อนพระนามนี้อย่างแน่นอนนะครับทุกคนจะรู้จักความเป็นเจ้าความเป็นพระเจ้านะครับก็โดยกับนามนี้นั่นเองนะครับอัลลอฮุอักบัรนั่นเองนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงยิ่งใหญ่เกรียงไกรนั่นเอง ซึ่งพระนามนี้เนี่ยพี่น้องนะครับที่มีความสำคัญอย่างมากเนี่ยลัฟซุลจาลาละเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์เนี่ย มันมาจากคำว่าอิลาฮุนนะครับอัลลอฮ์เนี่ยมาจากคำว่าอิลาฮุนนะครับอิลาฮุนเนี่ยมันแปลว่า มะลูนะครับก็คือสิ่งที่ถูกกราบไหว้นะครับสิ่งที่ถูกเคารพนะครับสิ่งที่ถูกสักการะนั่นเองนะครับซึ่งท่านเชคซะอีดอัลกอตอนีเนี่ยได้บอกว่าวัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามนี้เนี่ยฮุวัลมะลูนะครับก็คืออันมะบูดคือผู้ที่ถูกเคารพสักการะนะครับซุลอูลูฮียะห์นะครับ พระผู้ซึ่งเป็นพระเจ้านะครับที่ต้องให้ความเป็นหนึ่งกับพระองค์ในการเคารพสักการะนะครับในการอิบาดะห์นะครับวัลอุบูดียะอะลาคอนกิฮีอัจมาอีนนะครับและ สิ่งถูกสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องเป็นบ่าวของพระองค์นะครับลิมัตตะซอฟะบิฮีนะครับมินซิฟานินอูลูฮียะอัลลตีฮิยะซิฟาตุนกามานนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์มีคุณลักษณะนะครับที่สมบูรณ์นะครับในทุกๆด้านนะครับและท่านได้บอกนะครับต่อว่าฟายุกอลูนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยพี่น้องจะเห็นถึงความสำคัญของพระนามนี้เนี่ยนามว่าอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องนะครับได้อย่างไรนะครับท่านได้บอกว่าเช่นการที่เรากล่าวว่าอัลเราะห์มานมินอัสมาอิลละ พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเราะห์มานผู้ทรงเมตตาเนี่ยพี่น้องมินอัสมาอิลละมันเป็นหนึ่งในพระนามต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์นะครับวะลายุกอลูโดยที่เราเองจะไม่กล่าวว่าอัลลอฮุ อัลลอฮ์เนี่ยพระนามนี้เนี่ยมินอัสมาอิรเราะห์มานเป็นหนึ่งในพระนามของอัลเราะห์มานนะครับเราจะไม่กล่าวอ้างไปอย่างนี้พี่น้องเพราะอะไรมันทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของพระนามนี้คืออัลลอฮ์นั่นเองว่าทุกๆพระนามอัลเราะห์มานอันกอวีอันอาซีซอันญับบารอันมุตะกับบิรอันอาลีนะครับอันอาววันอันอาคิรเนี่ยพี่น้อง ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมินอัสมาเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์นั่นเองเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราจะไม่มีใครกล่าวเลยพี่น้องว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในพระนามของอัลเราะห์มานนะครับอัลลอฮ์เป็นหนึ่งในพระนามของอันกอวีจะไม่มีใครกล่าวแบบนั้นพี่น้องนะครับมันจึงทำให้เราได้รู้นะครับจากตรงนี้ว่านี่แหละคือพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองคือพระนามที่ยิ่งใหญ่คือพระนามที่มีคุณค่ามากที่สุดนั่นเอง นะครับ และท่านได้บอกต่อว่าอิสมุลลอฮิตะอาลาฮุวัลจามิอูลิญะมีมะอานินอัสมาอันฮุสนาวัสซิฟาตินอุลานะครับและพระนามนี้เนี่ย เป็นพระนามที่รวมไปด้วยกับพระนามอื่นๆทั้งหมดนะครับและคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนะครับด้วยกับพระนามนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นมันจึงเป็นพระนามที่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับกับพระนามนี้นั่นเองนะครับนี่คือความหมายที่ท่านเชคซะอีดอัลกอตอนีเนี่ยได้ให้ไว้นั่นเองนะครับมาดูใน ความรู้อื่นๆนะพี่น้องที่บรรดานักวิชาการได้บอกไว้นะครับผม นักวิชาการเนี่ยได้บอกว่าพระนามนี้เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีความยิ่งใหญ่ซึ่งความยิ่งใหญ่ของมันเนี่ยนะครับความโดดเด่นนะครับของพระนามนี้เนี่ยครับ มันสามารถอธิบายได้ในสามในสี่ด้านนั่นเองนะครับในสี่ด้านที่มีความสำคัญ ด้านที่หนึ่งเนี่ยก็คือพระนามนี้เนี่ยพี่น้องดาลุน อาลัซซาตอันจามีอะฮ์ลิซิฟาตินอิลาฮิยะกุลลุฮานะครับพระนามนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวตนอันสมบูรณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกับคุณลักษณะอันสมบูรณ์นะครับบัยนามาซาอิรุลอัสมาลายะดุลลุอาฮาอะลาอาลายะดุลลุอาฮาดุฮาอิลลาอาฮาดินมาอานีนะครับ แต่พระนามอื่นๆนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงบางคุณลักษณะเท่านั้นนะครับอย่างเช่นอัลเราะห์มานนะครับผู้ทรงเมตตาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความเมตตานะครับเมื่ออัลลอฮ์มีความเมตตาพระองค์ก็ต้องมีความรู้มีความสามารถในการที่จะเมตตานะครับมีการกระทำนะครับในการเมตตาของพระองค์นะครับนั่นคือพระนามบางพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ความหมายของมันเนี่ยก็จะแตกแขนงออกไปไม่กี่ความหมายอื่นๆนั่นเองนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามนี้เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องมันจะรวมไปทุกๆความหมายเลยนะครับเมื่อเรากล่าวว่าอัลลอฮ์นะครับกล่าวถึงพระนามนี้เนี่ยมันจะหมายความว่าอัลลอฮ์ก็คืออัลลอฮ์มานอัลลอฮ์ก็คืออัลรอฮีมนะครับอัลลอฮ์ก็คืออันกุดดูสอัลลอฮ์ก็คืออัสสลามนั่นเองพี่น้องจะรวมทุกๆความหมายนะครับทุกคุณลักษณะนะครับผู้ทรงมีความรู้ผู้ทรง มีความสามารถผู้ทรงกำหนดนะครับผู้ทรงจัดการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะรวมทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นพระนามนี้เนี่ยมันจึงมีความยิ่งใหญ่นะครับในด้านนี้นั่นเองนะครับในด้านการรวมทุกความหมาย แตกต่างจากพระนามอื่นๆนั่นเองนะครับในด้านที่สองนะครับที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระนามนี้เนี่ยบรรดานักวิชาการบอกว่าเพราะว่าพระนามนี้เนี่ยอาคอซุนอัสมานะครับเป็นพระนามที่เฉพาะที่สุดนั่นเองนะครับเฉพาะที่สุดอย่างไรล่ะอิดลายุตลิกุฮูอะฮะดุนอาลากอยริฮิลาฮากีกอตันวะลามายาซเพราะว่าพระนามนี้เนี่ย ไม่อนุญาตในการที่เราเองเนี่ยจะกล่าว คำคำนี้เนี่ยพี่น้องหรือว่านามนี้เนี่ยให้กับสิ่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กล่าวแบบจริงๆหรือว่ากล่าวแบบเปรียบเทียบก็ตามนะครับเราจะบอกว่าอันนี้เนี่ยคืออัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้เราจะบอกว่าอันนี้เนี่ยคืออัลลอฮ์ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับวาซาอิรุนอัสมากอดยุซัมมาบิฮากอยรุฮูนะครับ แต่พระนามอื่นๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราสามารถนะครับที่จะกล่าวนะในเชิงของมายะในเชิงของความหมายเนี่ยกับสิ่งอื่นๆได้นะครับเช่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีนามว่าอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมเนี่ยพี่น้องผู้ทรงกรุณาเมตตานะครับในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะบอกว่า สิ่งสิ่งนี้หรือว่าคนคนนี้เนี่ยคืออัลเราะห์มานคนคนนี้คืออัลเราะฮีมเนี่ยเราไม่สามารถหรือว่าไม่อนุญาตในการกล่าวอยู่แล้วแต่ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยอัลลอฮ์คือผู้ทรงเมตตาเราก็บอกได้ว่าคนคนนี้เขาก็มีลักษณะความเมตตาแต่ว่าความเมตตาของเขานะครับไม่เหมือนนะครับและไม่สูงส่งเท่ากับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือสิ่งที่เราสามารถกล่าวได้นะครับฉะนั้นพระนามนี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะครับจึงเป็นพระนามที่โดดเด่นและเฉพาะนั่นเองเพราะไม่สามารถที่จะกล่าวแม้กระทั่งการเปรียบเทียบหรือว่าในด้านของความหมาย ให้กับสิ่งอื่นใดได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับ ในด้านที่สามพี่น้องที่นักวิชาการได้บอกว่าเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่กว่าพระนามอื่นๆเพราะอะไร เพราะว่าพระนามนี้เนี่ยนะครับมีความหมายนะครับมาอานีซาอิรุนอัสมาเนี่ยยะตะซอวรุอันยัตตะซิฟัลอับดุบิชัยอินมินฮานะครับ เพราะว่าพระนามอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่พระนามนี้เนี่ยนะครับมันจะบอกถึงลักษณะนะครับของสิ่งอื่นๆได้นะครับแต่พระนามนี้เนี่ยพี่น้องนะครับไม่สามารถบอกลักษณะให้กับสิ่งอื่นๆได้นั่นเองนะครับอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า พระนามอื่นๆเนี่ยพี่น้องนะครับ เช่นอัลรอฮีมอันอาลีมเนี่ยนะครับผู้ทรงรอบรู้นะครับสิ่งอื่นๆก็มีความรู้นะครับแต่แน่นอนความรู้ไม่เทียบเท่า ไม่สูงส่ง ไม่เหมือนกับความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งอื่นก็มีคุณลักษณะเช่นนั้นนะครับมามีความมีความรู้นั่นเองพี่น้องแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในพระนามนี้เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ นำไปกล่าวกับสิ่งอื่นใดได้นะครับในด้านของความหมายหรือว่าในด้านของการเปรียบเทียบก็ตามนั่นเองนะครับนี่คือความสำคัญในด้านที่สามนะครับและความสำคัญด้านสุดท้ายนะพี่น้องนะครับนักวิชาการได้บอกลีอัจลิฮาดีนคูซูซียะนะครับตูซอฟุซาอิรุนอัสมาบิอันนะอิสมุลลอฮ์อัซซะวะญัลนะครับเพราะว่าพระนามนี้เนี่ยมันมีความเฉพาะนะครับสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนะครับแตกต่างจากพระนามอื่นๆนะครับเช่นการที่เรากล่าวว่าอัสซอบูรอัชชะกูรวัลมะลิกนะวัลบารมินอัสมาอิลละนะครับเราจะกล่าวว่าอัสซอบูรเนี่ยนะครับผู้ทรงอดทนผู้ทรงได้รับการขอบคุณนะครับผู้ทรงมีอำนาจเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์วะลายุกอลุลลอฮ์มินอัสมาอิสซอบูรแต่เราจะไม่กล่าวว่า อัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในนามของอัสซอบูรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งในนามของอันอาวันนะครับเหมือนกับที่เราได้อธิบายไปในตอนแรกนะครับฉะนั้นทั้งสี่ด้านสี่มุมนี้เนี่ยพี่น้องนะครับเป็นเหตุผลที่ชี้ให้เราได้เห็นว่าพระนามนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญที่สุดนั่นเองและแตกต่างจากพระนามอื่นๆทั้งหมดนั่นเองนะครับเพราะมันคือพระนามนะครับที่รวมทุกๆพระนามไว้นะครับและเป็นพระนามที่รวมทุกคุณลักษณะนะครับ ไว้กับพระนามนี้นั่นเองนะครับนี่คือพระนามที่หกสิบสองนั่นเองอัลลอฮ์นั่นเองนะครับผมอัลลอฮ์ซึ่งอย่างที่เราได้บอกนะพี่น้องว่าพระนามนี้เนี่ยถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ยมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งบรรดานักวิชาการก็พยายามที่จะ นับนะพี่น้องว่าพระนามนี้เนี่ยถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งนะ จึงได้สรุปออกมาหลายๆคนก็แตกต่างกันนะพี่น้องนะครับบางคนก็นับในบางส่วนนะที่นับแบบว่าไม่ซ้ำกันนะครับถ้าไหนเป็นคำที่ซ้ำกันนักวิชาการบางส่วนก็จะไม่นับแต่บางส่วนก็นับทั้งหมดเลยนะครับจึงได้ข้อสรุปที่มันอาจจะแตกต่างกันในจำนวนเล็กน้อยนะแต่ กลุ่มนักวิชาการที่มีน้ำหนักนะครับผมมากนะครับที่สุดนะครับได้บอกว่าพระนามนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องนะครับถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ยทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยแปด ครั้งนั่นเองนะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปด ครั้งนะครับโดยประมาณนั่นเองนะครับซึ่งถูกกล่าวไว้ในหลากหลายซูเราะห์หลากหลายอายะห์นะครับในอัลกุรอานนะครับผมซึ่งอย่างที่เราได้อ่านกันเป็นประจำนะในซูเราะห์นะครับฟาติฮะห์นะครับที่เรากล่าวว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับบิสมิลลาห์ด้วยกับนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่ก็คืออายะห์แรกนะและเป็นอายะห์ที่เป็นการเปิดในทุกๆการกระทำของเราที่เราจะกล่าวบิสมิลลาห์แม้กระทั่งจะกินจะดื่มนะครับจะนอนจะขับรถจะทำอะไรก็ตามเนี่ยพี่น้องนะครับเราจะเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์ตลอดนั่นเองนะครับนี่คือหลักฐานอย่างชัดเจนนะว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในนาม ของพระองค์นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในนามของพระองค์ซึ่งเป็นนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับหรือว่าอีกพระนามหนึ่งหรือว่าอีกอายะหนึ่งนะพี่น้องที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์มุฮัมมัดนะ เรากล่าวว่าฟะลัมนะครับพึงทราบเถิดหรือว่าพึงรู้เถิดว่าอันนะฮูนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าอื่นใดอิลลัลลอฮ์ นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เนี่ยเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ผมเองเนี่ยอยากที่จะให้พี่น้องได้รับฟังนะถึงแง่คิดกับอายะนี้นะพี่น้องนะครับจากสิ่งที่เชคซาดีเนี่ยพี่น้องนักวิชาการด้านตัฟซีรเนี่ยได้อธิบายถึงอายะนี้ไว้อย่างสวยงามเลยนะครับซึ่งท่านได้บอกนะครับว่าอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รู้นะว่าพระองค์เนี่ยนะครับคือพระเจ้าเพียงผู้เดียวเราเองเนี่ยจะต้อง ยกเลิกนะครับหรือว่าปฏิเสธนะครับการเป็นเจ้าของสิ่งอื่นๆนะครับของทุกๆสิ่งทั้งหมดนะครับและให้ความเป็นหนึ่งเดียวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆด้านนั่นเองของความเป็นพระเจ้านะครับฟะลัมอัลลอฮฺบอกว่าจงรู้เถิดว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเนี่ยนอกจากพระองค์เนี่ยเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับแต่เชคได้บอกว่าวัตตอรีกอิลัลอินเนี่ยนะครับหนทางในการที่เราจะรู้นะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีหลากหลายหนทางนะครับ ซึ่งเชคได้บอกว่าหนทางแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวเนี่ยนะครับคือตะดับบุรอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮินะครับคือการที่เราจะต้องวิเคราะห์พิจารณานะครับศึกษานะครับเรียนรู้นะครับไต่ตองใคร่ครวญเกี่ยวกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและคุณลักษณะต่างๆของพระองค์นะครับนี่คือหนทางที่สำคัญเลยพี่น้องนะครับเมื่อเราเรียนรู้ เกี่ยวกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้จักพระนามของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียนรู้คุณลักษณะ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นเรื่อยๆนี่พี่น้องนะครับเราเองจะมีความยำเกรงและเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นนะครับ วะอัฟอาลุฮูดาละอะลากะมาลิฮิวะอะซอมะติฮิวะญะลาละติฮินะครับเพราะว่าพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เนี่ยมันบ่งบอกถึงการกระทำนะครับของพระองค์นะครับที่ชี้ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์และความมีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราใคร่ครวญถึงพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนทางในการที่จะทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนั่นเองนะครับ อีกรูปแบบอีกหนทางหนึ่งนะพี่น้องที่ท่านเชคซะดีเนี่ยได้บอกว่าจากอายะนี้เนี่ยที่ได้ข้อคิดเนี่ยฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยพึงรู้เถอะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเนี่ยนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องนะครับอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้รู้ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยคืออะไรพี่น้องคือการที่เราเองเนี่ยพี่น้องจะต้องเรียนรู้นะและต้องศึกษาให้เราเองเนี่ยได้รู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวที่เราจะเคารพสักการะนะครับที่เราจะกราบไหว้นะครับและพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะครับที่เราจะให้พระองค์เนี่ย เป็นผู้ที่สร้างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่เราเองจะมอบหมายที่เราจะให้ความรักนั่นเองพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะที่ท่านได้บอกไว้และหนทางที่สามนะท่านได้บอกว่าอัลอิลมุบิอันนะฮูอัลมุนฟริดบินนิอัมอัลซอฮิเราะวัลบาตินะนะครับอัดดีนียะวัดดุนยาวียะนะครับ และรูปแบบที่สามนะที่ทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงองค์เดียวเนี่ยคือการที่เราจะต้องรู้ว่านะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือผู้ทรงประทานความเมตตาความโปรดปรานนะครับทั้งที่เปิดเผยและที่ซ่อนเร้นนะครับทั้งความโปรดปรานในดุนยาที่เราได้รับอย่างมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งความโปรดปรานในเรื่องราวของศาสนานะครับ นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับฟะอินนะซาลิกะยูจิบุตะอัลละกุลตะอัลละกุลกัลบุบิฮิวะมะฮับบะติฮินะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้เช่นนี้เนี่ยนะครับแน่นอนหัวใจของเราเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องผูกพันนะครับอยู่กับอัลลอฮ์และให้ความรักกับพระองค์นั่นเองนะครับนี่คืออีกหนทางหนึ่งนะที่จะทำให้เราเองเนี่ยได้รู้ถึงความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวก็คือต้องยอมรับและรู้ว่าทุกความโปรดปรานเนี่ยนะครับทั้งในดุนยานะครับในอาคิเราะห์ในในเรื่องของศาสนานะครับทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนั่นเองนะครับอีกหนทางหนึ่งนะพี่น้องที่จะทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงองค์เดียวท่านได้บอกว่า มานะรอฮุวะนัสมะอูฮุมินัสซะวาบ ลิเอาลิยาอิฮิอันกออิมีนะบิเตาฮีดิฮิมินันนัศริวันนิอัมอัลอาจิละ คือการที่เราเองจะต้องมองนะพี่น้องและจะต้องฟังนะพี่น้องนะครับจากสิ่งต่างๆที่เป็นการตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้กับผู้ที่ให้ความเป็นหนึ่งกับพระองค์นั่นเองนะครับคือการที่เราจะต้องดูนะพี่น้องศึกษาดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความโปรดปรานให้ชัยชนะให้ความสำเร็จกับบุคคลที่ยอมรับความเป็นเจ้าเพียงองค์เดียวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ อัลลอฮฺให้อย่างไรบ้างในดุนยาและอาคิเราะห์ให้ความสำเร็จอย่างไรบ้างกับคนเหล่านั้นแล้วการที่เราจะต้องมองว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษจัดการกับบุคคลที่ตั้งภาคีนะครับ กับกลุ่มคนที่เป็นกาเฟรเนี่ยนะครับทั้งในอดีตและปัจจุบันเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับและเมื่อเราเองได้มองได้ศึกษาได้ฟังในเรื่องเหล่านี้เนี่ยพี่น้องนะครับมันจะทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนั่นเองนะครับนะครับและอีกหนทางหนึ่งนะพี่น้องนะครับอีกหนทางหนึ่งที่สำคัญที่เชคได้บอกเป็นหนทางสุดท้ายนะก็คือการที่เราเองเนี่ยพี่น้องจะต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเอาซานนะครับสิ่งต่างๆทั้งหมดนะพี่น้องที่ผู้คนเคารพบูชากราบไหว้สักการะทั้งหมดเนี่ยพี่น้องอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้อง นะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่มีอำนาจนะครับในการจัดการนะครับแม้กระทั่งการที่จะให้คุณให้โทษกับสิ่งอื่นหรือแม้กระทั่งการให้คุณให้โทษกับตัวเองเนี่ยก็ยังไม่มีความสามารถนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราเรียนรู้และศึกษาทำความเข้าใจกับสิ่งตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าอัลลอฮ์คือผู้เดียวที่สามารถให้สิ่งเหล่านี้ได้นะครับและเมื่อเรารู้เช่นนี้เราก็จะยอมรับนะครับความเป็นเจ้านะครับของพระองค์เพียงผู้เดียวนั่นเองฟะอะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับพึงทราบเถิดว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นั่นเองนะครับนี่คือแง่คิดนะพี่น้องที่ท่านเชคซาดีนะครับได้อธิบายเกี่ยวกับอายะนี้ไว้นั่นเองซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพระนามนี้ของเรานะว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ที่ไม่เหมือนกับพระนามอื่นๆนะครับที่เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่และโดดเด่นที่สุดนั่นเองนะครับนะครับ อีกอายะหนึ่งนะที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงพระนามนี้ของพระองค์ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะพี่น้องอัลลอฮ์กล่าวว่ายาอัยยูฮันนาซุดกุรูเนียมะตัลลอฮิอะลัยกุมนะครับ โอมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยจงรำลึกถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ได้ให้กับพวกท่าน ฮัลมินคอลิกินกอยรุลลอฮิยารซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎ์นะครับอัลลอฮ์ถามว่า ใครล่ะจะเป็นผู้ที่สร้างอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครคือผู้สร้างอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานริสกีจากฟากฟ้าและพื้นแผ่นดินเนี่ยให้กับสู่เจ้าที่ประทานปัจจัยยังชีพเนี่ยมาให้กับสู่เจ้าทั้งในฟากฟ้าและพื้นแผ่นดินนะครับใครคือผู้สร้างใครคือผู้ประทานสิ่งเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์ถามลาอิลาฮะอิลลาฮูฟะอันนาตุฟะกูนนะครับไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นะครับ โดยเหตุใดล่ะนะครับที่ทำให้พวกท่านเนี่ยได้หันเหออกไปจากความจริงนะครับนี่คืออายะห์ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงพระนามนี้ของพระองค์ไว้ถึงสองครั้งนะพี่น้อง อุดกูรูเนี่ยมาตัลลอฮ์นะครับจงรำลึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับฮันมินคอลิกินกอยรุลลอฮ์นะครับใครคือผู้สร้างอื่นนอกจากอัลลอฮ์นะครับนี่คืออีกอายะหนึ่งที่มายืนยันนะครับว่าอัลลอฮ์เนี่ยถูกกล่าวในอัลกุรอานเป็นหลักฐานในอัลกุรอานนะครับอยู่ในซูเราะห์ฟาติรนะครับอีกอายะหนึ่งนะพี่น้องที่อัลลอฮ์กล่าวว่าอิลาอิลัลลอฮิมารจิอุกุมญะมีอันนะครับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือที่กลับนะครับของพวกท่านทั้งหมดนะครับฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอามาลูนนะครับดังนั้นพระองค์เนี่ยได้แจ้งกับสู่เจ้านะครับบิมากุนตุมตะอามาลูนตามสิ่งที่พวกท่านเนี่ยนะครับได้กระทำไว้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์จะแจ้งจะบอกเรานะครับในสิ่งที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดนั่นเองนะครับฉะนั้นจะต้องระมัดระวังการปฏิบัติตัวในการดำเนินชีวิตในดุนยาทั้งหมดนะเพราะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นหลักฐานให้กับเรานะครับทั้งในด้านที่ดีและไม่ดีนั่นเองในวันกิยามะห์ นะครับนี่ก็คืออีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงพระนามนี้ของพระองค์นะครับซึ่งเราบอกว่าในอัลกุรอานเนี่ยถูกกล่าวไว้หลัก สองพัน นะพี่น้อง สองพันเจ็ดร้อยแปด อายะนะนะครับถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองนะครับของพระนามของอัลลอฮ์ แล้วก็ในหะดีษก็มีมากมายนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบทดุอาต่างๆนะครับหรือว่าในหะดีษจิบรีลก็ตามนะครับที่จิบรีลถามว่าถามท่านนบีว่าอัคบิรนีอานินอีมานนะครับบอกฉันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวของการอีมานนบีก็บอกอันตุมีนาบิลลาห์นะครับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะเป็นประการแรกเลยนะครับ ฉะนั้นมันก็คือเป็นหลักฐานทั้งหมดนะว่ายืนยันว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับคือพระนามที่บ่งชี้ถึงความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองพี่น้องนะครับหรือว่าในดูอาอื่นๆนะพี่น้องที่เราดูอากันนะเรากล่าวว่าอัลลอฮุมมะนะครับอัลลอฮุอัลลอฮุมมาอินนีนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับคือบทดูอาที่เราจะเริ่มต้นในกับการกล่าวนามนี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นมันบ่งชี้ไปทั้งหมดนะว่ามันคือ นามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่และก็มีคุณค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ ครับนี่คือสิ่งที่เราเองนะครับได้มายืนยันนะครับนำหลักฐานต่างๆมายืนยันนะครับในการเป็นพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระนามที่หกสิบสองนั่นเองนะครับเมื่อเราได้รู้นะพี่น้องและเราได้ยอมรับนะครับและเข้าใจนะครับในบางส่วนของพระนามนี้แล้วนะพี่น้องว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์นะและเป็นพระนามที่ถูกกล่าวมากที่สุดในอัลกุรอานนะครับเรามาดูนะพี่น้องว่าพระนามนี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สอนอะไรให้เราได้รู้บ้างนะในประการแรกเลยพี่น้องสิ่งที่พระนามนี้เนี่ยได้สอนให้เราได้รู้เนี่ยพี่น้องคือการที่เราได้รู้ว่าพระนามนี้เนี่ยเมื่อถูกกล่าวมากที่สุดเนี่ยพี่น้องนะครับส่วนส่วนใหญ่จะถูกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับความเป็นเจ้าเกี่ยวกับความหนึ่งเดียวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะส่วนใหญ่เลยอย่างในซูเราะห์อิคลาสนะพี่น้องที่เรากล่าวกันที่เราอ่านกันเป็นประจำนะว่าอัลลอฮ์กล่าวว่ากุลนะครับโอ้มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดกุลฮุวัลลอฮุอาฮัดว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวอัลลอฮุซอมัดนะครับอัลลอฮ์คือที่พึ่งนะครับของทุกๆสิ่งลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่มีบุตรนะครับไม่ถูกบังเกิดจากสิ่งใดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดนะครับและก็ไม่มีสิ่งใดเนี่ยมาเทียบเคียงนะครับหรือว่ามาคู่เคียงกับพระองค์นั่นเองพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นอีก อายะกุรอานหนึ่งหรือว่าซูเราะห์หนึ่งนะที่ชี้ถึงความเป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอีกสิ่งหนึ่งนะพี่น้องที่เราได้เรียนรู้จากพระนามนี้นะครับคือการที่เราได้รู้ว่าเมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้านะพี่น้องพระองค์ก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเองเนี่ยดำเนินชีวิตนะครับอยู่บนหน้าดุนยานะครับโดยโดยไร้ซึ่งทางนำนะแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งทางนำเนี่ยพี่น้องส่งความรู้ส่งความถูกต้องนะพี่น้องอัลฮักเนี่ยสัจธรรมมาพร้อมกับบรรดารอซูลต่างๆของพระองค์นั่นเองนะครับซึ่งบรรดารอซูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอำนาจใดๆถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มอบให้กับพวกเขานะครับซึ่งบรรดารอซูลเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะรู้นะครับว่าสัจธรรมคืออะไรนะครับถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจึงย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งนั่นเองนะครับจึงใช้คำว่ารอซูลุลลอฮ์นั่นเองนะครับคือรอซูล ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลผู้เป็นศาสนทูตผู้เป็นศาสนทูตของพระผู้เป็นเจ้านะครับผู้เป็นศาสนทูตของพระองค์นั่นเองนะครับเรากล่าวในซูเราะห์เตาบะห์นะพี่น้องว่าฮุวัลลซีอัรซะละรอซูละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักพระองค์เนี่ยคือผู้ส่งรอซูลของพระองค์มาด้วยกับทางนำนะครับและศาสนาแห่งความจริงนั่นเองลิยุดฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิวะลาวกะริฮัลมุชริกูนนะเพื่อที่จะมาประจักษ์เพื่อที่จะมาทำให้มันเป็นความประจักษ์ชัดเจนนะครับว่าอัดดีนิกุลลิฮินะครับว่าศาสนาเนี่ยมันเป็นศาสนาที่ครอบคลุมนั่นเองวะลาวกะริฮัลมุชริกูนนะครับถึงแม้ว่าบรรดามุชริกเนี่ยนะครับจะไม่ชอบก็ตามนะครับนี่คืออีกเรื่องราวหนึ่งนะที่เราได้รับจากพระนามนี้นั่นเองนะครับและอีกเรื่องราวหนึ่งนะพี่น้องที่เราได้รับจากพระนามนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับในความเป็นพระเจ้าที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและเมื่ออัลลอฮฺสร้างมาแล้วเนี่ยพี่น้องพระองค์ก็คือผู้ควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับแม้กระทั่งชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินนะครับไม่เพียงแค่มนุษย์นะพี่น้องนะครับแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นจักรวาลนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การสร้างนะครับของพระองค์และอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์เพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับอัลลอฮฺกล่าวว่าอินนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์ แท้จริงการสร้างชั้นฟ้านะครับและผืนแผ่นดินนะครับและการหมุนเวียนหมุนเปลี่ยนของกลางคืนและกลางวันเนี่ยพี่น้องนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละอายาตินลิกอมินยะกิลูนนะครับพระองค์กล่าวไว้ในท้ายอายะห์ว่ามันเป็นเครื่องหมายนะครับสำหรับกลุ่มชนกลุ่มคนที่เขามีสติปัญญาใคร่ครวญเขาก็จะรู้ว่าจะต้องมีผู้ที่สร้างจะต้องมีผู้ที่ควบคุมนะครับให้มันเป็นไปตามระบบระเบียบของมันนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับรู้นะครับจากพระนามนี้และสิ่งสุดท้ายนะพี่น้องที่เราได้รับรู้จากพระนามนี้ที่สำคัญนะครับก็คือเราต้องเราได้รู้ว่าเมื่ออัลลอฮ์คือพระเจ้านะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าพระองค์นี้เนี่ยพี่น้องเพียงผู้เดียวเนี่ยก็คือผู้ที่จะมอบสวรรค์นะพี่น้องการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่และตลอดกาลนะครับให้กับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์เพียงผู้เดียวนะครับและก็คือผู้ที่จะมอบนรกนะให้กับผู้ที่เป็นกาเฟรนะครับนะครับเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับทุกอย่างอยู่ภายใต้การจัดการนะครับความประสงค์ของพระองค์นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับได้ข้อคิดจากพระนามนี้อันมากมายนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะพี่น้องเมื่อเราได้เข้าใจนะครับในพระนามนี้มากขึ้นนะพี่น้องนะครับก็อยากที่จะให้เราได้ปฏิบัติตัวของเรานะให้มันสอดคล้องกับพระนามนี้นะพี่น้องเราต้องยอมรับในความเป็นหนึ่งของอัลลอฮ์นะไม่ว่าจะพระนามใดหรือว่าคุณลักษณะใดก็ตามไม่อนุญาตในการที่เราจะไปเปรียบเทียบนะครับหรือว่าไม่อนุญาตในการที่เราเองจะไปบอกว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเหมือนนะครับกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองพี่น้องนะครับและการที่เราเองนะครับได้รับจากพระนามนี้คือเราจะต้องปฏิบัติตัวของเราให้ออกห่างนะครับรอดพ้นจากเรื่องราวของชิริกนั่นเองนะครับการตั้งภาคีนะครับ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอีกประการหนึ่งคือการที่เราจะต้องรำลึกนะครับนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆช่วงเวลานั่นเองนะครับเพราะพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์เราก็ต้องนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็ให้เราเองได้นำพระนามนี้นะพี่น้องนะครับซึ่งเป็นพระนามที่ผูกพันอยู่กับเรื่องราวของดูอาอยู่แล้วนะให้ไปใช้ในการขอดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับเพราะการใช้พระนามเป็นสื่อกลางเนี่ยจะทำให้ดูอาของเราเป็นที่ตอบรับนั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้องว่าพระนามในวันนี้เนี่ยพระนามที่หกสิบสองนะครับพี่น้องจะได้ความรู้ความเข้าใจนะครับที่ มากขึ้นนะครับเกี่ยวกับพระนามนี้นะครับผมอินชาอัลลอฮ์น่าจะได้พบเจอกันในครั้งต่อๆไปนะครับกับพระนามอื่นๆนะครับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน